พี่น้องงามบ่ อุ๊บอุ้ยหัวขาดจ้อย เห็ดผึ้งแม่มดพี่น้องจ้ะ อุ้ยงามคักงามเนี่ย อืม พอเห็ดแซ่บอีกแล้วพี่น้อง แซ่บปานเห็ดละโงกเด้อเห็ดตัวนี้ แซ่บคือหยังนี่ อืม อืม หน้าแหล่เด้ หน้าแหล่ ดอกตุปุติปิ อืม ขาดจ้อย เห็ดอย่างนี้ เห็ดโคก เห็ดโคกพี่น้อง ก็เห็ดโคกอ่อนๆอยู่ เห็ดอย่างนี้ อืม เห็ดผึ้งหวาน แม่มดปุ่นดอกนึง อืม ผึ้งแม่มด เห็ดถ่าน นี่คือเห็ดถ่านพี่น้องเห็ดถ่าน อืม อืม เห็ดถ่าน กำลังออกเห็ดถ่านพี่น้อง อืมตะปะแตะแปะอยู่ สวัสดีพี่น้องมาเด้อมาเก็บเห็ดน้ำยายแม่ ถ้าหาเก็บเห็ดพี่น้อง เห็ดกำลังออกดี อืม เห็ดกำลังออกเห็ดนาดอกนาแลเก็บเห็ดร่วมคือเก่าพี่น้องจ๋า ปาด งามเนาะสองดอก สวยงามตามท้องเรื่อง เก็บเห็ดนาแลพี่น้องจ๋า อืม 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 อืมเห็ดหน้าแล่เก็บสู้เห็ดที่กินได้ อืม อืม อุ้ยเห็ดผึ้งแม่มดตัวนี้ อืม อืม แดกคักแต่นี่ อืมขาด หัวขาดแล้ว นี่สองดอก อันนี้คือเห็ดผึ้งแดงนี่กินได้เด้อจ้ะเห็ดผึ้งแดงพี่น้อง นี่ นี่ลักษณะนี้กินได้จ้ะ นี่ อือหือมึง ยังกัดกินเบิดนี่ ได้ดอกเดียว คุณน่ะ เต้นท่ากิน ปาด ผึ้งแม่มด โอ้ หน้าแรกก็มีอืม อืม อืม นี่แต่เห็ดผึ้งแม่มด อืม อืม ตะกี้แถวนี้นะเห็ดมันปูออกหลายหลายที่บัดนี้สิมันจะเศร้าออกพี่น้องจ้ะ มาจอบเบิ่งบ่เห็น ออกดีดีบัดนี้บ่ออกไหมนี่ป้านี่ แตะกอนออกดีดีเห็ดมันปู ย่างเลาะมุงเด้อมีบ่ แตะกอนก็ออกดีดี อืม บ่มีนะ อืมเห็ดอีหยัง เห็ดไตเบี้ย เห็ดกอ โอ้ยงามคักแท้ งามคักเนาะพี่น้อง ปิ่งปน แซ่บคักนี่ สวยงามตามท้องเรื่อง ย่างต่อที่ลีที่ลีพุ่นละพุ่น โอ้เพิ่นก็จะย่างออกกำลังกาย เห็ดเพิ่นมักออกน้ำยังสี่ตัวพี่น้องน้ำดอกน้ำเดินไปสิเขาเขาไปป่าฮู้อีหลีนะ บ่ค่อยมีตัวเพิ่นสิมักออกไปน้ำเดินน้ำหยังไปจังซี่ล่ะจ้ะ ปลาหาเห็ดได้แม่พูดละมุนกับพูดละ ทิลีทิลีพูดละ ปาดตะเบิ่ง โอ้ยอุ้ย ให้เพิ่นกินซะตื่น อืมเพิ่นกินซะถ้ากิน ออกไม่เริ่มมาเทิมอืม บ่ญาติเจ้าดอก พูดนะ พูดมีแต่ท่ากินพี่น้องโอ้ย หลายคัก แต่ท่ากินเพิ่น แต่ท่ากินพุ่นโอ้ยปล่อยถิ่มไปซะเพิ่นกินซะพุ่นหลายโพดมีแต่ทาก พออีกแล้วอ๋อบ่เป็นเห็ดละงากเด้อพี่น้องกินได้จ้ะ อันนี้เป็นเห็ดอันนั้นนี่เห็ดไข่มุกนี่ กินได้นี่เห็ดไข่มุก ปาดแล้วเบิ่งเห็ดหูหนู เขามาเลาะเบิ่งเห็ดผึ่งมากันมาเจอเห็ดหูหนู โอ้ย ออกก่อนพี่น้องจ้ะ มันถือฝนมันผุขึ้นพุ่น อืม อืมอืมอืม ถือฝนมันผุขึ้นเก็บไปแค่ บ่ทันได้ใหญ่บัด มันถือฝนผุขึ้นอื้อ หูหนู เขามาเลาะเบิ่งอันเบิ่งเห็ด มา เจอเห็ดหูหนูเมื่อกี้นี่ เก็บตัวเนาะพี่น้องบ่มี ก็ก่อนออกดีดีเด้บัดนี้บ่บ่ค่อยมีพี่น้องบัดนี้ เบิ่งไหม โอ้ เห็ดผึ้งขมพี่น้อง เห็ดตะกี้ไร โอ้ยเห็ดนาแหละ อือ ตุมุอยู่ อือ เห็ดนาแหละพี่น้อง อือเห็ดไข่มุกนี่นี่ไข่อยู่นี่ อือ อือ ไข่มุกพุ่นน่ะดอก แง่แก่เพิ่นพี่น้องแก่แล้ว เฒ่าแล้ว ได้สองดอกเห็ดไข่มุก อือเห็ดตัวนี้อย่าเก็บเด้อนี่พี่น้องนี่ นี่ เพิ่นในตำราเพิ่นว่าบ่ให้กิน นี่คือไข่มุกนี่ เห็ดไข่มุกนี่ขาสีชมพูนี่ นี่คือเห็ดไข่มุกกินได้นี่นี่ ลักษณะเพิ่นโลด นี่ นี่คือเห็ดไข่มุก พี่น้องดอกนึง งามงาม เห็ดอันนั้น เห็ดผึ้งขาลาย ผึ้งขาลาย ไปก้อย ไปพัด เน่า ดอกงามไม่ดอกเดียวนึง นี่ดอกเดียวคนลน ดอกบักใหญ่เปิงเซิงผุนพี่น้อง ว้าด ถึงแม่มด โอ้คือสีเน่าแล้วบางช่วงนี่เนาะ ข่อยว่าคือสีเน่าแล้วนี่ โอ้ยยังเจาะแล้วนี่ ปล่อยมันซะโอ้ยเสียดายปล่อยซะ มาแรก สองดอกหนึ่ง เสียดายเห็ดผึ่งตรงเมื่อกี้นี่ ดอกมาเริ่มมาเทิมเน่า เห็ดมาแล้ว อืม อืม เอาได้ป่ะนี่ได้อยู่ อืมเน่า สีงามคัก ดอก สองดอก